ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่ง edit ครับว่าทำไมเอกซาวด์ต้องเอา horn มาเป็นส่วนร่วมในการทำรถแห่ของเราครับผมครับมีปัจจัยหลายอย่างครับสำหรับในการทำครับหนึ่งครับลำโพงเดินทางไปไม่ถึงสองครับแหลมก็เดินทางมาไม่ถึงครับจุดบางจุด สองอย่างนี้ไม่สามารถเดินทางมาถึงได้ ถึงเราจะมี mid high ครับแต่ตรงนั้นก็เป็นจุดอันตรายครับผมที่มาไม่ถึงสำหรับเราไปดึง อี คิว mid high ใส่หรือ boost อี คิว mid high ใส่อาจจะ mid high แกว่งได้มีปัญหาได้หรือเสียงกลางครับดึงมา ก็เหมือนกันครับดึงมาก็แก่งใส่ครับมาชมกันว่าเป็นยังไงครับทำไมผมถึงมี horn ขึ้นมาครับไป ชมที่หน้าจอเลยครับผมครับตัวนี้ผมใช้ไปห้าทางอยู่นะครับเพราะว่าตู้หลังครับผมจำนวนดอกมันน้อยไม่สามารถ run หกทางได้ไม่เหมือนตู้หน้าครับดอกมันเยอะครับผมจะใช้ระบบห้าทางแต่มี horn เข้ามาซ้ำครับผมครับ ไปทีนี้มาดูจุดอันตรายที่ผมว่าครับ ครับเดี๋ยวนี้ mid high นะครับผม mid high save ไว้ครับผมครับ <coughs> อันนี้ สิบสองครับนี่สิบสองนิ้วเห็นไหมครับนี่ จุดนี้ครับที่มาไม่ถึงผมว่าครับนี่ครับช่วงนี้ที่มันมาไม่ถึงไหมครับ ทีนี้ผมจะเปิด horn มาแทรกนะครับผม นี่เห็นไหมครับนี่คือเสียง horn ของเราครับนี่เสียง horn เห็นไหมครับ สีเขียวเป็นเสียง horn ครับ horn ก็เติมเต็มตรงนี้ครับดูผมจะเปิดสามเสียงพร้อมมาดูเป็นยังไงครับผมครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับปิด horn ปุ๊บ ความถี่ตรงนี้หายแล้วครับเปิด horn เห็นไหมครับได้ความถี่บางความถี่มาฟรีครับโดยไม่ต้องใช้กำลังดอกมากเกินไปครับ ทีนี้หนึ่งความถี่ครับที่เราให้ความสำคัญนะครับก็คือ mid low ครับผมครับ mid low นี้เราให้ความสำคัญมากอีกหนึ่งความถี่นะครับเพราะว่าจุดนี้ เป็นจุดรวบรวมความถี่ทุกอย่างครับเสียงกลางผลิตความถี่ยากที่สุดคือร้อยถึงสองร้อยเฮิรตซ์ครับจุดนี้เป็นช่วงเสียงกลางที่ทำงานหนักมากที่สุดครับผมครับผมจะเป็นถึงมี mid low ทุกคันที่ผมทำจะเป็นต้องมี mid low ครับดูความถี่ mid low ผมครับนี่ นี่ mid low ครับอันนี้เราไปชอบเห็นไหมครับเนี่ย mid low อย่างเดียวครับผมจะไม่เกี่ยวกับเสียงกลางนะครับผมครับผมจะ save ไว้นะครับผมครับ โดยจะเปิด mid low กับกลางเบิ้ลกันครับผมครับ อันนี้สิบสองนิ้วอย่างเดียวเห็นไหมครับสิบสองนิ้วที่ว่า mid high ครับสิบสองนิ้วอย่างเดียวครับผมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับผมจะเปิด mid low เข้าไป เห็นไหมครับนี่เสริมความถี่อัตโนมัติทันทีครับผมครับอย่างไรผมจะเปิด run ทุกระบบนะครับผมครับ ดูครับจะเพิ่ม mid low ครับ mid low เห็นไหมครับเอิบ แหลม mid high ครับครับ high ครับผมนี่ครับ ทีนี้เห็นไหมจุดตรงนี้มันขาดครับผมก็จะเปิด horn มาครับเนี่ยเปิด horn มานะครับผม horn นี่เห็นไหมครับ ความ smooth ของเสียงครับมาอัตโนมัติครับผมเห็นไหมครับผมครับ นี่แหละทำไมถึงมี horn ครับผมว่า horn ช่วยความถี่ที่ mid high มาไม่ถึงกลางมาไม่ถึงครับ horn นี่อยู่ตรงกลางครับแล้ว horn ข้อดีเขาคือ ได้ไกลครับประสิทธิภาพความไกลเขาดีมากการส่งก็ดีมากครับเปิดแบบเอามันเอาแรงได้เลยสำหรับเสียง horn เขาเราครับผมครับลำโพงถ้าเราเปิดอย่างนี้เวลาเราไปทำพวกสนุก snare ครับผมครับเนี่ยจุดนี้ครับ ทำให้ความถี่ตรงนี้มันสั่นครับผมเพราะว่ากระดาษกระดาษเราสั่นครับ snare โป๊ะโป๊ะกระดาษที่สั่นแล้วความถี่นี้มันเติมไม่ถึงกับเวลาใช้งานจริงนะครับเป็นกราฟอาจจะสวยแต่เวลาใช้งานจริงมีปัญหาแน่นอนครับผมครับทำให้เวลาเดินครับจะมีคล้ายๆว่าเสียงสั่นครับหรือมี horn มา horn มาทดเสียงความถี่ตรงนี้ครับเราไม่ต้องมาทำ boost มาอะไรใน อี คิว ของเราทำให้เสียงกลางมันดีมากขึ้นครับผมครับหลายคนสงสัยว่าผมทำ อี คิว หรือเปล่าครับมาชมครับ อี คิว ก็มีดึงแหลมดึงลงครับ mid high ก็ดึงลงเห็นไหมครับ เสียงกลางก็ดึงลงนิดหน่อยครับนี่เสียง horn นะครับนี่เสียง horn ดึงลงครับ นี่เสียงกลางก็ดึงลงครับนี่ส่วนมากเราไปแต่ดึงลงจะไม่มีดึงขึ้นสักอย่างครับผมครับโอเคครับก็เป็น edit ง่ายๆครับสำหรับเสียง horn ครับผมที่ใครต้องการเพิ่มเติมครับนี่แหละ horn มันกว้างกว่าที่คิดเยอะครับแต่ก่อน horn อาจจะแค่ปั๊บปั๊บแต่ตอนนี้ครับสามร้อยถึง สามเค ได้เลยครับสำหรับ horn ของเราตอนนี้ครับถือว่าแรงมาก horn ตัวนี้ครับ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น horn แต่งของเอกซาวด์ผมคุณครับผม